การด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ12นะคะ12
คืออันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่มันยังเป็น
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสานมัน
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานกับอีสองตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีแบบพวกผีฟ้า กล้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะไอ้เหี้ย
มากแม่หน้าตามกับผีเสื้อสมุทรอีคนอีสาน
ไอ้สัตว์ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนเนี่ย ก็เสือกมาย้อมผมทองครึ่งนึงผมดำครึ่งนึงบ้านพ่อเหงือใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ที่มึงเนี่ยฮะ
เหมือน
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำไม่อยากให้ผมเข้า KFC ตลอดไปโสโครกแดกก็มุมมามแจ๊บแจ๊บแจ๊บข้างๆหู
จริงพี่
วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานน่ะเกิดมา เขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
แล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกระจกกูก็จะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
พี่ปั๊กถ้าเกิด
ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะถ้าอีสานมันดีจริงลิซ่าเขาคงกลับมาอยู่ละ
ใช่ใช่
อีลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปเรื่อย
มันลืมกำเพื่อตัวเอง
ใช่ครับพี่
อะไรเขาพูดสาร
เอาง่ายมันก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอกครับผม
ก็ถูกของคุณไงคุณก็พูดถูกลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสาน
ใครอย่างคุณสบายอยู่แล้วคุณจะ
ทำกรรมหาอะไร
อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ย
เอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงๆอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยผมว่า
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
ไม่แล้วคน
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปัก
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอีสานก็เข้ามาแย่งงานคนภาคกลางทั้งที่ว่าอยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้า
คือคนอีสานเนี่ยเหมือนพวกคนก่อน 10,000 BC ที่ยังไม่พัฒนาที่ถือไม้
พวกไอเนี่ยพี่พวกมนุษย์สเปโตอ่ะ
พี่ผมขอก่อนนะพี่ไม่ถามนะว่าถ้าอีสานดีจริงจะมาอยู่กรุงเทพทำไม
พวก ไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกยุคก่อน 10,000 BC คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอสัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดก
ใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของ ไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่าคน
พี่ฟักแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
มาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละ300ใช้วันละพันแม่งก็ทำ
ก็ใช้มันไปเหยพวกเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวกูจะตะโกน
ใช่หรอใช่หรอ
ดูมีตัวร้อนอะไรมาแล้วเนี่ย
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนเลย
เป็นพ่อ
พูดคำนี้ปุ๊บร้อนเลยอ่ะ
ใช่หรอใช่หรอ
ไอ้เหี้ยที่เดินอยู่เนี่ย
ใช่หรอใช่หรอ
นั่นคือไอ้ต้น
ใช่หรอใช่หรอ
อะไรพูดได้คำเดียวเข้าใจแล้วว่าสมองแต่มึงน้อยอ่ะไอ้เหี้ยเลยแต่แบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรด F อ่ะ
มันเลยมีเพลงนี้ไงมันเลยมีเพลง
แล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาล จะเจอเรื่อง
เขาไม่มีไอ้พรบคุ้มครองพวกหมา
กูบั่นไส้เอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้สัตว์คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยไอ้ตัวไหนอยากได้ตังค์ใช้ กูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมอยากได้ตังค์ใช้ครับผมครับพี่ครับ ช่างปักสุดหล่อครับ
เดี๋ยวกู